วิดีโอมัน retouch หน้าได้ปะ
มึงก็จะ มึงคุยไปเหอะค่อยแพนกล้องมา เราจะพาทุกคนมารู้จักกับเปรมคือนะคะ ที่เป็นเพื่อนของเรา แล้วก็มีนิสัยที่
เนี่ยอ๋อ ถ่ายยังนี่
วันนี้นะคะ เราอยู่กับเขียดผู้มีแก่
อืม ไม่แก่ให้ด้วย
เราอยู่กับเขียดผู้มีแก่
อืม ไม่แก่ให้
แขกผู้มีเกียรติก็คือเปรมคือนะคะ
My name is Miss Tian.
ค่ะนั่นแหละ มันดูแบบ
มึงเรียนอะไรนะ
เรื่องหนังสือ
ฮัลโหล test test ฮัลโหลแปงเจม ปังเจม
ปังกันเจม วันนี้น้องเจมส์คุงจะพา
รู้สึกว่ามันก็เป็นเหมือนกัน
Introvert ชอบอ่านหนังสือไม่ใช่กูละหนึ่ง เป็นผู้ฟังมากกว่าพูด
อีพลอยอะ
ไปที่มึง ไปที่มึงหันไปที่มึง
มามาฉันลองเพลงเขียนขัด
ดีค่ะ
เอาเพลงอะไร
ค่ะ
ตอนนี้
เธอร้อง
ยังไงคะ
เราอยู่ในรายการ
เออฉัน ไปเลย
กูให้มึงพูด
เอาเพลงนั้นก็ได้
รายการถามมาต่อไปค่ะถามทำไมใครอยากรู้
ถ้าฉัน กูฉันฉันร้องได้ไหมล่ะ
ตรงนี้ไหมเปรม เปรมตรงนี้ อุ้ยสวยมาก กูจะชวนมึงมาพูด topic เรื่อง กูจะชวนมึงมาพูด topic เรื่องการ make friend สไตล์คนที่เป็น introvert แล้วก็ extrovert
Introvert ก็คือจะเป็นคนที่ชอบอยู่ใน safe zone ของตัวเอง ชอบกินข้าวกับเพื่อนสนิทชอบไปเข้าสังคมเจอคนใหม่ๆแต่ว่าคนพวกนี้จะร่าเริงได้ไม่นานจะแบตหมดไวเริ่มบทสนทนาไม่เก่งค่ะส่วน Extrovert จะเป็นตรงข้ามกับ Introvert เลยก็คือ friendly รักการเข้าสังคมเจอคนแปลกหน้านี่คุยได้ปรับตัวเก่งแล้วก็ชอบเรียนรู้อะไรใหม่ๆชอบเป็นจุดสนใจใช่คิดว่าตัวเองเป็นคนประเภทไหนสองคนนี้
มึงก่อนเลย
กูเป็น extrovert
ก็จะเป็นอินนั่นแหละมั้งเพราะกูแบบไม่ค่อยไม่ค่อยแบบ ไม่ค่อย make friend กับคนอื่นแบบคนแปลกหน้าไม่ไม่ค่อยแบบทักใครก่อนอะ
อ๋อ เออ แต่ว่ากูชอบที่ได้เจอคนใหม่ๆ กูชอบทำความรู้จักคนใหม่ๆ แบบไม่ได้กลัวหรือว่า dead air เลยอะ
อีกฝ่ายในสายตาเราเป็นยังไงเคยตัดสินเขาไหมว่าเขามีเสน่ห์ยังไงหรือมีบุคลิกหรือมีความรู้สึกยังไงในเวลาที่เราเห็นคนที่ไม่เหมือนกับเรา
คือแบบชีวิตค่อนข้างที่จะเจอคน introvert เยอะมาก แล้วเขาจะเป็นคนที่เวลาพูดอะไรอ่ะ เขาไม่ได้พูดพร่ำเพรื่อ <laughs> เขาดูแบบกลั่นกรองคำพูดดีแล้วถึงพูดออกมา แล้วก็เป็นผู้ฟังที่ดี ส่วนใหญ่ที่เจอคือเขาชอบมีแฟนกันแล้วอ่ะ เขาชอบมี
มันมันดีหรือไม่ดีอะ
เหมือนบางทีอ่ะเราเห็นรูปแฟนเขาอยู่ที่หลังมือถือ แล้วเราก็รู้สึกแบบคน introvert เขาอบอุ่น เขาโรแมนติกอะไรอย่างเงี้ย
ส่วนกูรู้สึกว่า extrovert มันรู้แบบดูเป็น energy แบบเข้าสังคมได้ง่ายกูก็อยากเป็นแบบนั้นนะแบบทำให้คนรอบข้างเขาไม่เครียดอ่ะ
ดู flow
เออ
เรามีวิธีที่จะเข้าไปทำความรู้จักกับคนที่ลักษณะตรงข้ามกับเรายังไง ถ้าสมมติว่าเราเป็น introvert เนี้ยเราจะเข้าไปทักทาย extrovert ยังไง
ส่วนตัวไม่ค่อยทักใครก่อนแต่ถ้าแต่ถ้าแบบถูกจริตมากคนนี้อยากคุยด้วยจังก็จะแบบเออแกชื่ออะไรหรอประมาณเนี้ย <laughs> ก็อย่างงี้เลย
แกชื่อจริงชื่ออะไรเหรอ
เออจะพูดแกเลย
อืม
แต่ถ้ารู้จักกันแล้วก็มึงกูแค่นั้นเลย
เออแต่ว่าของกูแบบชอบอยู่เป็นแก๊งอะแล้วทีนี้เหมือนเราก็เป็นตัวเองแล้วเขาก็จะเห็นเราแล้วกูเชื่ออยู่คำหนึ่งที่ว่าเวลาอยู่ในวงสนทนาอะไรอย่างเงี้ยแล้วเวลาเราพูดอะไรไปแล้วมันมีคนยิ้มให้อะ ยิ้มกับสิ่งที่เราพูดอะ กูจะรู้สึกว่าเหมือนเขาไม่ได้มีกำแพงกับกูแล้วกูสามารถแบบคุยกับเขาได้
สมมติว่าอะเราอยู่ในวงสนทนาด้วยกันเขาเป็นใครสักคนของเพื่อนเราหรืออะไรสักอย่าง
อืม
เราจะอยากคุยกับเขาเราจะเริ่มต้นยังไง
กูจะดูสิ่งรอบตัวเขาก่อนสมมุติเขาพก iPad มากูก็จะถามว่า
อืม
iPad รุ่นอะไรเฮ้ยกำลังสนใจพอดีเลยกำลังอยากอยากได้ iPad สักเครื่อง
ทำไมกูแบบกูเป็นคนที่ไม่ค่อย ไม่รู้ดิกูแบบเริ่มบทสนทนาไม่เก่ง
เออ
ไม่ว่าจะแบบกับเพื่อนหรือกับกับคนคุยกูก็ไม่ค่อยได้ตอบสมมติเขามาจีบกูก็จะแบบตอบแบบห้วนๆอ่ะ
แล้วมึงอายหรือเขินที่จะเริ่มไหมแบบกูจะพูดไปดีไหมวะถ้าพูดไปแล้วเขาจะ
เออ คิดกูจะคิดว่าถ้ากูพูดแล้วกูจะหน้าแตกไหมเขาจะคุยกับกูหรือเปล่าอย่างเงี้ย
เหรอ
แล้วแล้วทำไมเราถึงคุยกับนี่ก่อนนะ ตอนแรกอะ
เพราะว่าเป็นเพื่อนบิวไหมถ้าเกิดแบบ
ทักก่อนเหรอ
อยู่ในแบบ
อ๋อ
safe zone ของเพื่อนอ่ะก็จะกล้าคุยด้วย
แต่ถ้าเป็น extrovert อะมันจะพูดไปก่อนแล้วถ้ามันหลามันก็จะเฮีย <laughs> อะไรเงี้ย
เหรอ
เออกูก็เคยเป็นแบบว่า
เออเออ
friendly มาจากที่ไหนคะเอ้ยขึ้นมานั่งกับเราก็ได้แต่เขาไม่ได้อะไรด้วยแล้วกูก็จะแบบ
เออ
หลา
อ๋อ
คนแบบไหนที่ทั้งสองฝ่ายจะไม่ต่อบทสนทนาด้วยเลย
ลุกเกินไปสำหรับกูเหมือนพยายามจะไงวะจุเออพยายามจะแบบอยาก
จะสนิทเหรอ
make friend กับกูมากขนาดนั้นเลยเหรอ
<laughs> มากขนาดนั้นเลยเหรอแต่สำหรับ
เออ
extrovert คือจะไม่ชอบคนที่มีแต่พูดเรื่องตัวเองแหมพูดแต่เรื่องตัวเองถ้าจะสอนก็สอนก็มีแต่สอนอยู่ฝ่ายเดียวอะ ก็เลยชอบคุยกับ introvert คือเราอยากรู้อะไรเราก็ถามแล้วเขาก็ตอบแค่นั้นเขาไม่ได้ไม่ได้พูดให้น่ารำคาญอะ
เราคิดว่าแบบไหนที่ศีลเสมอกับเรา
แบบมึงไง
โอ้ย โรโตอีสัส ไม่รู้สึกแบบเป็น
อืม
safe zone ให้กันไม่มันแบบไงวะมันแบบ
น่าจะเป็นคนที่คุยเรื่องเดียวกันตลกเรื่องเดียวกัน
เออ
ขำเรื่องเดียวกันมากกว่า
ใช่แบบว่าไม่ต้องพูดมันก็ขำออกมาแล้ว
ศีลเสมอกันคืออะไรมึงว่า
แค่เห็นหน้า
อยู่ดีมันก็เข้ากันได้เลยเนาะ
เออมันมันจะแบบมันจะคลิกกันเลยอ่ะเออมันไม่ต้องฝืนไม่ต้องพยายามต่อบทสนทนาอะไรเงี้ย
ไม่ต้องฝืน คือแบบบางอย่างไม่ถูกใจเราก็จะมึงเป็นที่อะไรได้ได้เลยอะแต่ว่าจริงๆแล้วถ้าพูดตามโลกความเป็นจริงมันก็ไม่มีใครที่เป็นอะไรร้อยเปอร์เซ็นต์แบบมึง
เออ
ก็ไม่ได้เป็น introvert แบบร้อยเปอร์เซ็นต์บางทีบางพฤติกรรมอะมึงก็จะข้าม มาเป็น extrovert อย่างเช่นแบบอารมณ์ดีมากอีดอก
ใช่ ดีด
เออดี พูดไหลอะไรไปเรื่อยไม่เหมือน introvert กูที่เป็น extrovert ก็
มีเวลาเออ
เบื่อสังคมไม่ไม่ได้อยากเข้าสังคมในบ้างบางครั้ง เออ เพราะฉะนั้นมันก็ไม่มีอะไรที่ร้อยเปอร์เซ็นต์มันก็เป็นแค่ทฤษฎีที่ใช้จำแนกว่าบุคคลนี้มีพฤติกรรมเอ่อ
เข้าข่ายแบบนี้
เข้าข่าย <laughs> ก็แบบมีพฤติกรรมเป็นแนวโน้มเป็นอะไรอย่างนั้น แค่นั้นเฉยๆ
คนเราอ่ะ มันมีหลายประเภท ไม่แค่ได้จำแนกได้แค่สองประเภทเป็นไปไม่ได้หรอกค่ะ
ไหนก็จะมีพวกอะไรสิบเจ็ด personality อะไรสักอย่าง
สิบเจ็ดอีกครั้ง
เออ
อะไรวะ
ไม่ไม่รู้ว่าคลิปนี้ออกไปมันจะเป็นอะไร เพราะว่างงมาก ตอนแรกก็วางแผนมาอย่างดี
ได้สาระไหมวันเนี้ย
จริงๆอ่ะชอบคุยกับเพื่อนมาก ชอบแบบแชร์ ชอบแลกเปลี่ยนก็เลยหา topic มาคุย <laughs> หวังว่าทุกคนจะได้เห็นมุมมองของ introvert แล้วก็ extrovert ในมุมของเราใน introvert ฉบับของเปรม extrovert ในฉบับของแจง
นะคะบ๊ายบาย
ให้มึงปิดคลิป มึงพูดสิ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ บุยบุยไง
จะผิดกฎหมายอันนี้ไหมเนี่ย
พบของ
กูไม่อนุญาตให้ถ่าย กูจะฟ้องมึง
คิดว่ามึงเป็น
ผิดพรบคุ้มครองสัตว์ต้องถ่ายผิด
<laughs> ที่มึงเข้าใจ introvert คืออะไร
ลงรถปะ
ไม่รู้ ก็ไม่รู้อะ
มึงคิดว่ามึงเป็นคน introvert หรือ extrovert
ยังไม่ได้ถ่ายเลยด้วยด้วย
ทำไมเรามานั่ง พี่บาราบีมคิดว่าตัวเองเป็นคน introvert หรือ extrovert
เป็นคน extrovert ร้อยเปอร์เซ็นต์
หรอ
มันแล้วแต่สถานการณ์เปล่า
นี่เลยค่ะมันจะ feel feel
แล้วแต่สถานการณ์แล้วแต่
feel แฟน
จะผิดกฎหมายไหมคะ
ผิดค่ะฟ้องนะคะ ฟ้องจริงนะคะ
อุ้ยน้องหมาเยี่ยว
ฟ้องจริงนะคะ ฟ้องจริงนะ
มึงไม่ถ่าย
ฟ้องจริง ฟ้องจริง
ของแม่